ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมใน อี พี วันนี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับผมก็เป็น part ที่สองในการเปิดนะสี่กล่องเหมือนเดิมครับนะก็ยังไงก็ไปดูว่าในชุดนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับนะโอเคยังไงก็ตามดูกันเลยกันไม่พูดมากแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดก่อนละกันนะครับจะได้ดูกันยาวๆทีเดียวเลยนะครับโอเคมาเปิดต่อกันเลยครับกับอีกสี่บล็อกที่เหลือเออแปดบล็อกที่เหลือครับแต่รอบเป็น part สองก็สี่บล็อกเนาะพูดผิดพูดผิดโอเค มาเริ่มกันเลยครับเทออกมาจริงๆเอาไปฉีกมาแล้วแหละนะครับนะซองที่หนึ่งครับ นะเกียร์ออราเคิลครับรอยอนแล้วก็โนวาครับโอเค เปิดมาแยก clan ดีฮะซองแรกซองที่สองครับ ออราเคิลครับ รอยอนออราเคิลแล้วก็ออราเคิลครับโอ้บล็อกสองออราเคิลชัดๆซองที่สามครับเกียร์ข้างเง่ออราเคิลแล้วก็เกียร์ครับ อ่าเป็น เอส พี ด้วยนะของเกียร์ โนวาครับใบแรกรอยอนครับโอ้ซองรวมทิ้งสไตล์ปะเนี่ยแล้วก็อ่าเกียร์วางผิดเห็นคุณผู้หญิงวางออราเคิลเฉยเลยแล้วก็ออราเคิลครับ ต่อมาครับผม อ่า ออราเคิลครับคางเงออราเคิลแล้วก็ เอส พี โนวาครับต่อมานะครับผม รอยอนครับเคคางเงแล้วก็ อ่าคางเงนะครับ ต่อมาครับ อ่าโนวาครับ ออราเคิลโนวาโนวาครับ ตองต่อมาครับ เกียร์โนวารอยอนออราเคิล ซองต่อมาครับ ออราเคิลออราเคิลเกียร์ออราเคิลเกียร์ออราเคิลจริงๆด้วยไม่ใช่เกียร์โคนิเคิลนะเกียร์ออราเคิล นะ โอเคซองต่อมาโนวาคาเงรอยอนแล้วก็โนวานะครับ ซองต่อมา เค ออราเคิล แล้วก็ไอรอยอนคาเงครับ เอส พี Base Starter นะครับ ทิ้งไตคาเง โนวาออราเคิลแล้วก็ได้อีกแล้วนะครับสำหรับโคนอสคอมมานด์นะครับ โอเคต่อมาเกียร์ครับ รอยอนแล้วก็คาเงคาเงครับ ต่อมาเร็วๆกันเลยคาเงครับเกียร์ออราเคิล โนวาครับ ต่อมานะครับผม คาเง ออราเคิล อาโนวาแล้วก็เกียร์ ต่อมาครับผม คาเง เกียร์คาเงเกียร์เกียร์ เอส พี ด้วย เอส พี ใบนี้ด้วยนะครับเห็นแล้วจุก นะครับ เมื่อก่อนนะถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เห็นโอ้โหใครแชร์ใบนี้นะจุกเลย แต่มันได้ใช้แหละ โนวาครับคาเง คาเงคาเงครับโอ้สองคาเงโลดชัดประมาณสองสามซองนะครับจากสายตารอยอนครับคาเง อ่าเกียร์รอยอนครับ รอยอนครับคาเงโนวาคาเง เอส พี สองสุดท้ายนะครับ โนวาครับออราเคิลเกียร์แล้วก็คาเงโลโอเคซองนี้ก็เน้นหนักไปที่คาเงโลนิดนึงก็ได้ จี อาร์ มาหนึ่งใบด้วยนะครับผมนะ มาครับบล็อกต่อไปครับรอบนี้สี่บล็อกเช่นเคยนะครับ นะ โอเคบล็อกต่อมาซองที่หนึ่งเลย ไม่ช้าแล้วนะครับเกียร์ ออราเคิล คาเง ออราเคิล ต่อมา โนวา รอยอนนะครับ เกียร์ออราเคิล ต่อมา เกียร์ครับคาเง แล้วก็โนวาออราเคิล ต่อมาครับผม คาเง ออราเคิลไอเกียร์ออราเคิลคาเงแล้วก็รอยอนครับ ต่อมานะครับผมออราเคิลครับ รอยอนโนวาครับแล้วก็คาเง นะครับ ต่อมาครับรอยอนครับออราเคิลรอยอนโนวานะครับ โอ้โหยาวจริงๆต่อมาครับคาเงคาเงออราเคิล อ่ารอยอนครับ เซนโบ เอส พี ด้วยดีใจจงเบย เกียร์ครับ อ่าโนวาคาเงโนวา ต่อมาครับคาเงอ่าออราเคิลออราเคิลรอยอนครับเซนโบนี่มันไม่แน่ไม่นอนเนาะ อย่างว่ามันลองสุ่มครับ ออราเคิลครับออราเคิลเกียร์โนวา ต่อมาครับคาเงเค รอยอนแล้วก็ เอส พี Blade Master คาเงครับ ต่อมาครับโนวาออราเคิลคาเงโนวา ต่อมานะครับผมคาเงเกียร์ออราเคิลเกียร์ ต่อมาลอยอนลอยอนเกียร์คาเง ต่อไป ยาวๆไปคาเงคาเงโนวาเกียร์ อาเคคาเงโนวาอาคาเงครับ เอส พี ของ คลอสนะครับ โนวาครับเกียร์ แล้วก็คาเงแล้วก็ออราเคิลครับสไตล์ออราเคิล ต่อมาครับผมเกียร์ โนวา แล้วก็เกียร์คาเงอ่า ตัวต่อมานะครับ ออราเคิลโนวาเกียร์ออราเคิลครับ ต่อไป คาเงออราเคิลรอยอนโนวานะครับหมดบล็อกที่สองแล้วนะครับนะที่เห็นอยู่ก็คาเงนำอยู่นะครับผมนะก็มาดูกันต่อเลยดีกว่าในบล็อกที่สามนะผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับซองแรกบล็อกที่สามนะครับ เกียร์เกียร์คาเงออราเคิล นะครับ นะ ต่อมาครับผม Oracle เกียร์ Oracle อาโนวาครับ เอส พี Plasma นะครับ คาเง่เกียร์คาเง่รอยอน ต่อมา คาเง่เค โนวาคาเง่ครับ ต่อมาครับโนวาครับผมคาเง่เกียร์รอยอน ต่อไปรอยอนครับ โนวาโนโนวาอยู่นี่โนวาโนวาเกียร์ครับ ขออนุญาตจับนิดนึงนะครับเริ่มลบอีกแล้วนะครับลบเหมือนคลิปแรกเลย นะ ปึ๊บปึ๊บ คือกล้องมันอยู่ข้างหน้าไงแล้วก็ต้องเอามือค่อมกล้องไว้นะครับ ก็เลยไม่สะดวกในการหยิบจับเล็กน้อย โอเคต่อมา Oracle ครับคาเง่เกียร์ คาเง่ โอเคต่อมา Oracle ครับรอยอนคาเง่คาเง่ ต่อมาครับ โนวา Oracle โนวาเกียร์ เอส พี ต่อมา เค Oracle ครับ รอยอนแล้วก็โนวา ต่อไปปึ๊บ รอยอนครับเกียร์รอยอนแล้วก็ Oracle นะเดี๋ยวไว้ทำคลิป skill อีกทีนะครับจริงๆก็อยู่ใน ไอทอล์กนั่นแหละ Oracle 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 คาเงรู้จะเป็น Oracle หมดอีกแล้ว คาเงคาเงคาเงโอโนวาโอ้ยเมื่อกี้เกือบเหมือนเมื่อกี้เลยเว้ย เกียร์โนวานะครับโนวาเกียร์ สายสตาร์เกตนี่ลืม โนวาครับรอยอนครับเกียร์โนวา อีกประมาณ สี่ห้า ซองนะครับหมดของบล็อกสามแล้ว Oracle ครับ Oracle Oracle รอยอนครับเซนโบร อีกประมาณสี่ซองครับบล็อกสาม คาเงอ่ะผิดโนรอยอน Oracle เกียร์โนวา ต่อครับ คาเงเกียร์รอยอน Oracle อีกสองซองครับของบล็อกสาม โนวาคาเงเกียร์ Oracle ซองสุดท้ายของบล็อกที่สามครับ Oracle คาเงคาเง ไอ้ไม่ใช่ โอโนวาคาเงคาเง Oracle โอเคก็จบแล้วนะครับก็โอ้คาเงก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับนะโอเคยังไงก็ บล็อกสุดท้ายนะครับสำหรับ part สองนะครับนะอีกยี่สิบซองสุดท้ายนะครับนะเปิดรอบละแปดสิบซองนะครับนะ โอเคซองที่หนึ่งเริ่มเลยนะครับโนวารอยอนเกียร์คาเงนะครับ ซองที่สองไปนะครับออราเคิลโนวา อาเกียโนวานะครับนะเริ่มแล้วอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขอจัดสักครู่ นะครับ เพราะว่าการ์ดมันลื่นมากนะครับค่อนข้างลื่นเลยนะครับในชุดนี้วางไม่ได้ โอเคซองต่อมาครับ รอยอนคาเงเกียออลา เกียคาเงรอยอนเกียอาคาเง เค โนวาคาเง ออลา เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับออราเคิลอ่าเกียโนวาโนวา เกีย โนวา คาเงเกียนะครับนะ ต่อมา รอยอน ออราเคิล เกียรอยอน นะครับ ต่อมาคาเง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 เฮ้ยทั้งซองคาเงหมดเลยเหรอ คาเงโนวาคาเงออราเคิล อ่า ออราเคิลคาเงโนวาเกีย ออราเคิล ออราเคิลออราเคิลคาเง คาเงคาเง ออราเคิลโนวานะครับอีกประมาณไม่ถึงสิบซองแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับเกียเกียโนวาออราเคิล คาเงโนวาโนคาเงออราเคิล เค ออราเคิล ไอรอยอนแล้วก็เกียร์ ประมาณสี่ห้าซองสุดท้ายครับ เกียร์ ออราเคิลเกียร์ เซนโบครับรอยอน โนวาครับรอยอนออราเคิลโนวา ซองต่อมาครับผมเกียร์ อ่า ออราเคิล แล้วก็ โนวาแล้วก็ รอยอน ซองสุดท้ายครับของ part นี้แล้วนะครับออราเคิล รอยอนรอยอนเกียร์โอเคก็จบแล้วครับสำหรับ part ที่สองนะอย่างเช่นเคยนะครับนะก็ อ่ะตามนี้นะครับนะครั้งนี้ก็ค่อนข้างเยอะครับอันนี้พอไล่เรียกออราเคิลเลยนะครับอย่างเช่นเคยละกันนะรอบนี้ก็ได้ จี อาร์ หนึ่งใบนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบกดไลค์ตามกด subscribe เดี๋ยวติดตามต่อ part หน้านะครับ อี พี หน้าเป็น part สุดท้ายของการเปิด G C P แล้วนะครับนะยังไงก็อย่าลืมดูกันนะครับสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนให้เราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ